จ้าทุกคนเนาะ ขอบคุณหลายๆเนาะพี่น้อง อากาศก็เย็นนิดๆค่ะไม่แน่ใจว่าที่อื่นเย็นหนาวหรือเปล่าพี่พี่น้องแกงหม้อใหญ่ๆนะ เป็นตะนายแต่แกงสิเบิดว่าซั่น ยายนิดก็ซื้อกับข้าวมาแต่เที่ยงค่ะพี่น้องของช่วงนี้เพิ่นก็ตามเขาตามดอยเนาะพี่น้องเพิ่นไปเที่ยวกัน แถวจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายเลยประมาณนี้นะคะเลยยายนิดเห็นมื้อเช้าเนี่ยมีส้มมีส้มผักกาดนำ แม่นบ่เนาะพี่น้องหรือยายนิดจำผิด มีมีส้มผักกาดวันเนาะไม่รู้ว่าเป็นช่วงช่วงไหนที่เราว่างเนาะถ้าเป็นวันหยุดแต่ถ้าเป็นวันธรรมดาก็จะไลฟ์สองทุ่มครึ่งเนาะอ่าทุกวันอ่าละเจ็ดชั่วโมงเนาะนอนเที่ยงคืนทุกวันค่ะยายนิดนอนเที่ยงคืนทุกวันนะคะพี่น้อง แต่อาอาศัยว่าเราตื่นสายได้ค่ะทุกคนเพราะว่างานของเราเปิดสายค่ะ ทักทายเป็นกำลังใจกันได้นะคะ พอดึกๆมากจังเนาะห้าทุ่มนี้กำลังพอดีนะคะทุกคนเนาะ ถ้าจะนอนเร็วกว่านั้นก็อาจจะจะบ่ได้ตอบคอมเมนต์นะถ้านอนเร็วกว่านั้นค่ะทุกคนเนาะก็พยพยายามตอบคอมเมนต์สามนาทีนะคะทุกคน ใครเข้ามาแล้วทักทายได้จ้า เอางานเขาเครื่องเก็บงานค่ะทุกคนเนาะ คุณเอเชียบอกสวัสดีคุณสุรศักดิ์เนาะก็เลยกลายเป็นว่าอัน นั่งตอบคอมเมนต์เป็นอาหารบ้านเฮาค่ะพี่น้องโอ้ย ปลาร้าซับปลาร้าบองสิพี่น้อง ขอตัวไปอาบน้ำก่อนจ้าจ้าขอบคุณมากมายนะคะคุณสุรศักดิ์ขอบคุณมากมายนะคะทักทายได้นะคะ เราคอมเมนต์อยู่นะคะเพื่อนๆทุกคนเนาะเย็นนี้จะไม่เห็นคอมเมนต์เด้อจ้า หน่อยเดียวแกงหมดอีอีว่าสั่นโอ้ยจะสิกินเบิดเนาะ แกงเบิดพะนะวะอืมคือสิแซ่บคักเนาะเบิดแกงเบิด ทักทายเป็นกำลังใจกันได้นะคะ พอดึกๆมาจัง หิวข้าวแล้ว ทักทายให้กำลังใจกันได้จ้าอากา คอมเมนต์เข้ามาได้จ้า ยุ่งหลายพี่น้องได้เก้าสิบกว่าแล้วเนาะตอนนี้ของยานิดได้เก้าสิบกว่าแล้วก็รอลุ้นเดือนหน้าว่าอาจจะ เป็นยังไงเนาะคุณปนัดดาก็ละเจ็ดชั่วโมงแล้วนอนเที่ยงคืนทุกวันค่ะยานิดนอนเที่ยงคืนทุกวันนะคะพี่น้อง แต่อาอาศัยว่าเราตื่นสายได้ค่ะทุกคนเพราะว่างานของเราเปิดสายค่ะ คุณสุรศักดิ์ว่าเป็นตาแสบเนาะว่าสั่นคุณอา เอเชียเนาะพี่น้องเนาะป่นปลาลวกผักเนาะพี่น้องบ้านเฮาอะ คนเนาะ อ่าวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์แล้วเนาะพี่น้องเนาะคุณสุรศักดิ์บอกว่าอ่าอร่อยอยู่แต่กินได้น้อย อ่า แกงแกงหน่อไม้หน่อไม้ส้มใส่อันใส่ไก่ค่ะทุกคนเนาะ แต่ว่า คนไทยน่ะพี่น้องคนไทยมันแกงบ่คือบ้านเฮาน่ะพี่น้องถ้าเป็นบ้านเราบ่แน่เนาะเนาะพี่น้องเนาะอืมเฮ็ดไปเรื่อยๆอาจจะปังก็ได้เนาะค่ะทุกคนเนาะ อาจจะปังก็ได้ เลยเที่ยงคืนมากกว่า ประเภทแบบว่า ก่อนก่อนเที่ยงคืนนี่สิบ่มีเลยค่ะทุกคนเนาะจะเป็นหลังเที่ยงคืนทั้งนั้นที่ที่จะ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะคะเพื่อนๆนอกทุกคนอาจจะ นอนไวกันนิดนึงนะคะพี่น้องเพราะว่าเข้ามาแล้วทักทายได้นะคะคอมเมนต์เข้ามาได้จ้าคุณปนัดดาบอกว่ามั่วแต่ดูโทรศัพท์ลูกๆกินหมดก่อนแม่นบอคุณคุณคุณปนัดดาคุณแซวพอเวิร์นนะพี่น้องนาทีแล้วพี่น้องเดี๋ยวรอให้มันได้สักอีกหนึ่งนาทีนะคะทุกคนเนาะ เบอร์นี้ถูกยกเลิกแล้วพี่น้องเนาะวิรัตสวัสดีค่ะ คุณวิรัตอ่ากำลังรับชมนะคะคุณสุรศักดิ์อาจ้าคุณเอเชียเนาะพี่น้อง อ่าคุณวิรัตทักทายได้นะคะยินดีต้อนรับสวัสดีค่ะ ค่ะ เยนิดยังนั่งลุ้นอยู่ว่าจะมีเห็นคอมเมนต์ขึ้นไหมเนาะเพราะว่าสองวันที่แล้วที่ผ่านมาคอมเมนต์ไม่ขึ้นเนาะวันนี้คอมเมนต์ขึ้นหมอ กินได้น้อยเดียวแกงหมดว่าสั่นแกงหลายๆที่ล่ะแกงหมอใหญ่ๆที่ล่ะคุณสุรศักดิ์ คุณเอเชียเพิ่นก็ยังมาแวะหาอยู่ค่ะเนาะ มาแวะหาอยู่ถ้าเราเจอกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะเออไล่แป๊บหนึ่งก็สิบหกนาทีแล้วพี่น้อง ใครเข้ามาแล้วทักทายได้นะพี่น้องอีกห้านาที ทักทายเป็นกำลังใจกันได้จ้า ตากับมิตรศิลป์ การเชื่อมต่อช้าค่ะ มีงานมีการก็ไปทำกันได้นะคะทุกคนเนาะก็ อยู่เหลือเหลืออยู่ประมาณสิบสองนาทีค่ะสวัสดีค่ะ มาหอดกับมานางหาวพี่น้อง เดี๋ยวก็ลงไลฟ์ก่อนแล้วก็เข้าไปหาวันนี้เยนิดเข้าไปหาเพื่อนๆได้ได้ได้เยอะพอสมควรนะคะพี่น้องเพราะว่ามาด้วยนะคะเพื่อนๆทุกคนเนาะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนจ้า ได้เล็กได้นิดผสมหน่อยไปเนาะค่ะ บางบางเดือนก็ได้น้อย บางเดือนก็พอได้เนาะ ก็แล้วแต่คุณ เอ ไอ เพิ่นจะ ต่างประเทศนะคะพี่น้องก็สิคิดฮอดอ่าคิดถึงบ้านอ่ากับข้าวบ้านเฮาเนาะเนาะคุณคุณเอเชียเนาะพี่น้องเนาะ กับสม ตาก็สิหลับพี่น้องเอ้ย เลยเที่ยงคืนมากกว่า ประเภทแบบว่า ก่อนก่อนเที่ยงคืนนี่สิบ่มีเลยค่ะทุกคนเนาะจะเป็นหลังเที่ยงคืนทั้งนั้นที่ที่จะ นะคะ เข้ามาทักทายกันได้เด้อจ้ะพี่น้องเป็นกำลังใจให้กันและกันค่ะ ผ่านไปผ่านมาแวะทักทายกันได้นะจ๊ะ เน็ตเป็นยังไงแน่เนาะพี่น้อง ผ่านไปผ่านมาแวะทักทายกันได้จ้า ปามป่นปลาบ้านเฮาเนาะคุณอ่าคุณเอคุณคุณเอเชียเนาะพี่น้องเนาะ ป่นปลาลวกผักบ้านเฮาค่ะ คุณวิ เพื่อนๆทุกคนอาจจะนอนไวเนาะค่ะพี่น้องแต่ว่ายายนิดก็ยังเหมือนเดิมนะคะพี่น้องเนาะถ้าบ่เที่ยงคืนบ่นอนคือเก่าค่ะทุกคนเนาะ ทักทายให้กำลังใจกันได้นะคะ เด้อยายนิดไปเช็คดูอีกเครื่องหนึ่งก่อนเนาะ คอมเมนต์ไม่ขึ้นหรือว่าเพื่อนๆไม่ได้ทักเนาะ น้ำแกงหน่อไม้ส้มค่ะพี่น้องเป็นนอถ้าเป็นนอนอไม้ส้มที่เฮาคั่นเองมันสิแซ่บค่ะทุกคนเนาะ อ่าเพิ่งเป็นใหม่ๆก่อนนะคะทุกคนเนาะรอครบอีกสองนาทีก็จะครบนะ อีกสองสามนาที ทักทายเป็นกำลังใจกันได้นะเนาะ ทักทายเป็นกำลังใจกันได้นะคะ พี่น้องอ่าเก็บงานแล้วก็ตอบคอมเมนต์ไปด้วยดูคลิปให้เพื่อนไปด้วยไงมันก็เลยช้าพี่น้องสรุปแล้วมาเบิ่งเวลาอ่าบ่ทันได้กินข้าวคือกันพี่น้องอีกห้านาที ทักทายเป็นกำลังใจกันได้จ้า ตาก็มีแต่สิหลับ การเชื่อมต่อช้าค่ะถ้าการมองเห็นให้กับช่องค่ะ สวัสดีค่ะ น้องทักทายกันเข้ามาได้นะคะ สวัสดีนะคะ อ่าฝ้าวฝ้าวน้ำเวล่าค่ะ คุณปนัดดาเนาะแต่ว่ามีกับข้าวละล่ะมีกับข้าวซื้อข้าวกับข้าวถุงมาแล้วก็รอรอเวฟนะคะนะคะพี่น้องรอรอเวฟค่ะ สวัสดีค่ะ มีคนเข้ามาบ่น้อพี่น้อง อืม ยังไม่มีใครคอมเมนต์ ใครเข้ามาน่าอร่อยจังพ่อแกงมะรุมแม่นจ้าเป็นตาแซ่บนะพ่อบ่ได้กินโดนนะคะทุกคนเนาะบ่ได้กินโดนแล้ว แกงถ้าเป็นแกงมะรุมน้ำพี่น้อง อืม คุณเอเชียบอกว่าคุณอ่าแม่นจ้ากินฮอดแนวกินบ้านเฮามีแต่ มี